สวัสดีครับ พบกับอู่มงคลชัยการช่างกับช่องมงคลชัย channel นะครับ วันนี้นะครับทางอู่ก็ขอนำเสนอเจ้าตัว อีซูซุ NPR 115 นะครับ จากเดิมนะครับ ตัวถังลูกค้าเป็นตัวกระบะรถวิ่งร่องนะฮะได้ทำการเข้ามาติดตั้ง เป็นกระบะดัมกับทางอู่มงคลชัยการช่างอำเภอบัวใหญ่นะครับ ทางอู่เลือกใช้กระบอกของไทยชินวาครับ ซึ่งมีขนาดกระบอกอยู่ที่ 6 ตัน สมรรถนะการยกสูงสุดอยู่ที่ 14 ตันนะครับ รวมตัวถังแล้วนะฮะ ก็จะสามารถลูกค้านำไปบรรทุกได้เลย 12 ตันเนี่ยบรรทุกได้เลยนะครับ กับทรงกระบะทรงใหม่ ทางอู่ได้จัดส่งให้ทั้งฝาท้ายเป็นฝาท้ายตอนเดียวเป็นฝาท้ายเหล็กนะครับ แผงข้างอลูมิเนียม ฝาข้างอลูมิเนียม ความสูงทึบของแผงข้างอยู่ที่ 40 เซน รวมช่องลมแล้วจะเป็น 60 เซนนะครับ ในส่วนของดัมตัวนี้ ทางอู่มงคลชัยได้ติดตั้งเป็นหูช้างคู่นะครับ ทรงเกษตร ท่านใดที่ชอบรถทรงแบบหมอบ ดัมเตี้ยๆแบบนี้นะครับ ทางอู่จัดทรงให้สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาชมการยกดัมนะครับ ว่ายกดัมแล้วเนี่ย จะมีปัญหาไหมฝาท้ายจะทิ่มดินหรือเปล่านะครับ ความยกสูงสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ตัวเลขของทางอู่มงคลชัยเซตไว้นะครับ ยกสุดองศาจะอยู่ที่ 45 องศานะครับ ฝาท้ายไม่มีการทิ่มดินนะครับ เมื่อเรายกขึ้นสุดแล้ว นี่นะครับ ตามคลิปเลยนะฮะ ฝาท้ายยังลอยอยู่ขึ้นมาประมาณ 15-20 เซนนะครับ ตัวรถอาจจะมีรอยฝุ่นนิดหน่อยนะฮะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์สำนักงานนะครับ 044-462-276 นะครับ และเบอร์ 093-067-5856 นะครับ หากลูกค้าท่านใดมีรถอยู่แล้วอยากเข้ามาทำนะครับ ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ